ซึ่งรางวัลนี้จะมอบให้กับดาราศิลปินที่มากความสามารถมีผลงานหลากหลาย และเป็นที่กล่าวถึงอย่างมากนะครับ ซึ่งรายชื่อผู้เข้าชิงมีดังนี้ครับ คุณฟิล์มราชานันท์ครับ คุณปาเอย่า นิพิชา คุณตูต้นตะวัน คุณเบกกี้รีเบคก้าแพทริเซียอาร์มสตรอง คุณจอรินคัมพีรพันธ์ คุณชาลอตออสตินครับ และสำหรับรางวัลนี้ผู้ที่จะประกาศรางวัลได้แก่คุณแพรและคุณพลอยน้อยจาก Idol Factory
สวัสดีค่ะพลอยน้อยรวินทีลาค่ะ
สวัสดีค่ะ แพรเนรินยาค่ะ พวกเรามาจากซีรีส์ฝันรักห้วงนิทราจากค่าย Idol Factory ค่ะ
วันนี้เราสองคนรู้สึกเป็นเกียรติมากค่ะ ที่ได้รับโอกาสมาประกาศรางวัลวัยรุ่นหญิงยอดนิยมแห่งปี Popular Female Teenage Award ค่ะ และรางวัลวัยรุ่นหญิงยอดนิยมแห่งปี ได้แก่
ขอแสดงความยินดีกับคุณเบกกี้ รีเบคก้า แพทริเซีย อาร์มสตรองค่ะ
เรียนเชิญนะครับ เบกกี้รีเบคก้าแพทริเซียอาร์มสตรองครับ ยินดีด้วยนะครับ แล้วก็ยังชอบอ่านชื่อน้องอยู่นะฮะ เรียนเชิญเลยครับ เบกกี้รีเบคก้าแพทริเซียอาร์มสตรอง เชิญครับ ดีใจด้วยฮะเบกกี้
โทษนะคะ ไม่ยืนบนเก้าอี้นะคะโทษนะคะ ไม่ยืนบนเก้าอี้นะ
สวัสดีค่ะเบกกี้ รีเบคก้า แพทริเซีย อาร์มสตรองนะคะ ก็ขอบคุณ KAZZ นะคะที่เสนอชื่อให้เบคเบคอยู่ใน category นี้นะคะ ก็ดีใจมากๆเลยนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณแฟนคลับนะคะมามี่ฮันนี่แฟนจ๋าของหนู ที่คอยอยู่ด้วยกันตลอดแล้วก็เติบโตมาด้วยกันตั้งแต่วันแรกถึงตอนนี้นะคะ แล้วก็ most importantly, I can't forget you guys international fans. Thank you for always, always being beside us and growing with us all the time. ขอบคุณนะคะ Thank you.
Thank you very much ฮะเบกกี้ครับ ยินดีด้วยฮะ เอาล่ะไปต่อกันเลยนะครับกับรางวัลต่อไปกับวัย วินเมธวิน ต้าอู่พิทยา โก๊ตณัฐวัฒน์ กรวรรณไพโรจน์ กัฟคณาวุฒิครับ และผู้ที่ได้รับรางวัลวัยรุ่นชายยอดนิยมแห่งปี Popular Male Teenage Award ได้แก่ ขอแสดงความยินดีกับ นูนิวชาวรินทร์ครับ แม้วันนี้นูนิวจะติดภารกิจไม่ได้มาแต่ก็ฝากคลิปมาถึงแฟนๆด้วยครับไปรับชมพร้อมกันเลยครับ
สวัสดีครับ ผมนุนิวชวลินครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับทาง KAZZ ด้วยนะครับ ที่ครบรอบ 18 ปีแล้ว ก็ขอให้เป็นนิตยสารที่ผลิตคอนเทนต์ดีๆ สนุกๆ แล้วก็อยู่คู่กับคนไทยแบบนี้ไปอีกนานๆนานๆเลยครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอโทษด้วยมากๆเลยครับ ที่วันนี้ไม่สามารถเดินทางมารับรางวัลนี้ได้ด้วยตัวเองครับ เพราะว่าติดภารกิจ ก็อยากจะขอบคุณแฟนๆ ทุกคนเลยนะครับ ที่ช่วยกันโหวตให้ผมจนได้รับรางวัล Popular Male Teenage Award นะครับวัยรุ่นชายยอดนิยมแห่งปี ก็รู้สึกดีใจและก็เป็นเกียรติมากๆที่ได้รับรางวัลนี้ครับ ก็ขอบคุณแฟนๆ อีกครั้งหนึงนะครับสำหรับการสนับสนุนแล้วก็ support ทุกๆผลงานของผมเลยไม่ว่าจะทั้งฐานะนักแสดงหรือว่าศิลปินครับ ก็ผมก็จะพัฒนาตัวเองต่อไปเรื่อยๆ ก็ผลิตผลงานดีๆออกมาให้แฟนๆได้ติดตามกันอีกเยอะๆเลยครับวันนี้ก็ขอบคุณด้วยนะครับ ฝากน้องนิวด้วยครับ
ดีใจกับนุนิวด้วยนะครับขอเสียงปรบมือสักครั้งได้ไหมฮะ ไบรท์วชิรวิทย์ ป๊อบธนวัฒน์ เบลล่ารานี เต้ยจรินพร พีพีกฤษฏ์และเตตะวันนะครับ และผู้ที่ได้รับรางวัล Popular Vote ได้แก่ ขอแสดงความยินดีกับ ฟรีน srcha ครับ ดีใจด้วยฮะ เรียนเชิญเลยนะครับ เป็นรางวัลที่ได้รับการโหวตนะฮะจากแฟนๆสูงสุดในปีนี้ครับ ดีใจด้วยครับฟรีน ดีใจด้วยครับกล่าวอะไรสักเล็กน้อยฮะ
<laughs> สวัสดีค่ะฟรีน srcha นะคะ <laughs> ก็ก่อนอื่นขอบคุณ KazAwards นะคะ ที่เสนอชื่อฟรีนเป็นหนึ่งใน Popular Vote ก็ดีใจแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆนะคะ แล้วก็ที่สำ
คัญขอบคุณแฟนคลับทุกๆคนค่ะ Girl Freen ของฟรีนนะคะ <laughs> ก็จริงๆเราขอบคุณมาตลอดเนาะแล้วก็ขอบคุณกันมาเสมอมาเลยแล้วก็ขอบคุณทุกพลังความรักที่มอบให้ฟรีนเสมอมาขอบคุณที่ทำให้รู้ว่าการยืนอยู่ตรงนี้มันมีค่าที่สุดเลย <laughs> แล้วก็ไม่รู้จะขอบคุณยังไงดีก็อยากบอกว่าไม่ว่าพวกเราจะผ่านอะไรด้วยกันมาพวกเราเข้มแข็งแล้วก็เก่งที่สุดเลยนะคะ Yeah ก็ทำให้ปีนี้เป็นปีของเราไปเรื่อยๆนะคะ We can do it นะคะ Girl Freen love you ค่ะ Thank you ค่ะ
ดีใจกับฟรีนด้วยนะครับ และนี่คือรางวัลที่แฟนๆโหวตให้นะฮะกับ Popular Vote ครับ ไปกันต่อเลยนะฮะกับอีกหนึ่งราง
กัญญาพัฒน์ค่ะ
สวัสดีค่ะ เมยาดาค่ะ พวกเรานักแสดงจากซีรีส์ฝันรักห้วงนิทราจากค่าย Idol Factory ค่ะ
วันนี้รู้สึกเป็นเกียรติอย่างมากนะคะ ที่ได้ขึ้นมาประกาศรางวัล Couple of the Year และผู้ที่ได้รับรางวัล Couple of the Year ได้แก่
ขอแสดงความยินดีกับฟรีนเบคกี้ค่ะ
ดีใจด้วยครับฟรีนเบคกี้ ต้องเรียนเชิญบนเวทีอีกครั้งนะฮะยังเป็นคู่ที่ถูกจับตามองกับแฟนๆจากแฟนๆนะฮะและคว้ารางวัลนี้ไปครับ Couple of the Year ครับ เรียนเชิญเลยนะครับกล่าวอะไรคู่กันสักเล็กน้อยฮะ
สวัสดีค่ะพวกเราฟรีนเบคกี้นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งปีที่ได้กลับมายืนตรงนี้อีกครั้ง <laughs> หนึ่งปีไวมากๆเลยนะคะทุกคน ก็ดีใจแล้วก็ตื่นเต้นมากๆค่ะ ก็รู้สึกเป็นเกียรติอีกครั้งที่ได้มีชื่อเราในปีนี้ค่ะ ก็อันดับแรกขอบคุณ Kazz Award เหมือนเดิมนะคะ ที่ให้เกียรติพวกเราฟรีนเบคกี้มีชื่อเข้าชิงในปีนี้ด้วย แล้วก็ขอบคุณ Idol Factory นะคะ ที่ทำให้พวกเราถูกค้นพบมากขึ้น แล้วก็ถูกรักมากขึ้นจริงๆค่ะ ที่สำคัญค่ะ ขอบคุณแฟนคลับทุกๆคนที่ยังอยู่กับพวกเราตรงนี้ แล้วก็ยังรักแล้วก็ support พวกเราตลอดนะคะ แล้วก็ขอบคุณฟรีนเบคกี้ได้ <laughs> ไม่ตามค่ะที่ขอบคุณฟรีนเบคกี้ที่ยังมีกันและกันอยู่ แล้วก็สู้ไปด้วยกันพยายามไปด้วยกันทุกๆวันค่ะ
ใช่ค่ะก็จริงๆพี่ฟรีนก็ขอบคุณไปเยอะมากๆแล้วค่ะแต่ว่าก็อยากขอบคุณแฟนคลับเหมือนกันนะคะที่คอยอยู่ด้วยกันแม้ว่าจะเจออุปสรรคปัญหาอะไรเราล้มไปด้วยกันแต่เราก็ลุกขึ้นยืนด้วยกันใช่ไหมคะใช่แล้วก็ขอขอบคุณพี่ฟรีนเหมือนกันนะคะที่อยู่ข้างกันในทุกๆเวลาเลยค่ะแล้วก็อยากให้เติบโตไปด้วยกันไปเรื่อยๆนะคะค่ะก็ we did it baby.
ฟรีนเบคกี้ครับ เป็นอีกหนึ่งปีที่ได้ขึ้นมารับรางวัลใน Kazz Award นะฮะ ปีที่ผ่านมาต้องบอกว่าเธอทั้งสองคนคว้ารางวัลใน Kazz Award ไปโอ้โห มากมายเลยทีเดียวฮะ ยินดีด้วยฮะขอเสียงปรบมืออีกครั้งครับ เอาละฮะ ผ่านไปอีกหนึ่งช่วงเวลาของการประกาศรางวัล Kazz Award 2024 แล้วครับ ยังเหลือช่วงสุดท้าย และก็รางวัลสำคัญที่รอคอยอยู่นะฮะ แต่ก่อนที่จะไปถึงช่วงนั้นฮะ ยังมีโชว์ดีๆนะครับ